สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับนะที่ร้านเรามีรถอะไรเหลืออะไรราคาเท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้นะครับสำหรับนะฮะเริ่มตั้งแต่ด้านซ้ายแล้วกันนะครับด้านซ้ายสำหรับรถอีแตนคันนี้นะฮะ เป็นตัว 11 แรงเกียร์ใหญ่นะครับมีเล่มเอกสารพร้อมโอนเอาไปราคาลูกค้าที่ยอมรับได้นะครับเป็นรถฝากขายคันนี้ที่ 65,000 บาทนะครับผมนะราคานี้งดต่อรองนะครับผมนะฮะ แล้วก็ลูกค้านะครับ ที่อยากจะดูรถยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนราคานี้เท่านั้นขับขี่ได้ปกติวิ่งทางไกลได้นะครับมีเล่มเอกสารพร้อมยางดีเกียร์ดีนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้ปี 2007 นะครับนะฮะหรือว่าปี 2550 เป็นตัว Exclusive นะครับผมซึ่งเป็นตัวพิเศษของตัว Toyota นะครับนะฮะก็จะมีเพียงแค่ตัวสีขาวเท่านั้นและนะฮะคิ้วล้อก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น Exclusive นะครับผมนะฮะอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราไปให้ช่างเก็บรายละเอียดงานสีนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปั่นยาเพราะรถสีขาวใช้งานยาวๆใช้งานนานๆสีมันจะดูหมองเหลืองนะฮะก็จะให้ช่างเอาไปขัดสีนะครับภายในก็จะเป็นหนังแบบนี้นะครับนะฮะนี่ครับผม ภายในเป็นหนังแท้นะครับตัว Exclusive แท้ๆ 100% นะครับผมนะฮะ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะไปเก็บริ้วรอยพวกคิ้วล้ออย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ นิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นี่นะครับจะไปเก็บสีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ให้ช่างเขาปั่นยาขัดเงาให้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูราคากันอีกทีนึงในวันที่เก็บรายละเอียดเสร็จแต่ป้ายนี้ไม่ได้ให้นะฮะเจ้าของรถขอคืนนะฮะป้ายตัวนี้สวยๆนะฮะก็จะได้เป็นป้ายอุบลอันใหม่นะครับผมนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมนะครับผมนะฮะสามารถแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยเดี๋ยวเรามาให้ช่างเก็บรายละเอียดสีขัดเงาสีให้เงาเงาขัดไฟหน้าให้สวยๆนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Prerunner ยกสูง 3.0 นะครับผมนะฮะเป็น VN Turbo นะครับนะฮะแล้วก็คันนี้ Tiger Sport Cruiser นะครับนะฮะอันนี้ จากนะฮะ189หรือ179เอาอย่างนี้ครับนะฮะ เอาไปราคา นะฮะ ของเหลวลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเองนะครับนะฮะเอาไปราคา 169,000 คันนี้ ขายขาดทุนนะครับขายขาดทุนแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมเอามานะฮะก็มีเก็บรายละเอียดนะฮะหลายอย่างหลายอันอยู่พอสมควรนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับใช้งานยาวๆโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับส่วนยางนะฮะนี่ครับนะฮะปกติยางหลังมันจะเป็นยางเรียบๆนะฮะก็ ผมเอายางหน้านะครับเป็นบาโวนู่นนะฮะ ปกติมันอยู่หน้าเอาไปใส่หลังแล้วก็ใส่ยางคู่หน้าใหม่นะครับนะฮะนี่ครับ เป็นดอกยางลาย AT เหมือนกันแล้วนะครับผมนะฮะเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมนี่นะฮะเนี่ยยางหลังจะเป็นตัวอันเก่าของมันนี่นะครับเนี่ยปกติมันจะอยู่ด้านหน้านะครับบาโวนะครับ นะฮะ ดอกยางเนี่ยสวยๆแน่นอนนะครับนะ คันนี้เอาไปราคา 169,000 งดต่อรองราคานี้ลูกค้ามารับเองเปลี่ยนของเหลวเองนะครับผมนะ 169,000 บาทนะครับผมนะฮะรถก็จะมีผิวพรรณเดิมบางนะฮะแต่จะมีซีดนี่เป็นสีเดิมโรงงานแต่ซีดนะฮะที่จะต้องเก็บก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงซีดนะฮะกันชนหน้าตำหนิมี ริ้วรอยนิดนึงนะฮะแต่พวกนี้คือเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะ นะบางๆนะฮะนี่เป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะฮะ มีริ้วรอยนะครับแล้วก็ฝาท้ายก็จะมีริ้วรอยก็คือสีเคยโป๊อันนี้จะเคยโป๊สีมาแล้วมีกันชนใส่ให้ ด้วยนะครับนะฮะคันนี้เอาไป 169,000 บาทนะครับผม 169,000 เปลี่ยนของเหลวเองนะครับ มารับเองนะครับแต่ถ้าอยากจะให้จัดส่งนะครับ นะ ตามระยะทางจัดส่งได้แต่ลูกค้าต้องมัดจำมาแล้วก็ไปดูคลิปก่อนๆย้อนหลังนะฮะเพื่อความละเอียดก็คือดูทั้งภายในดูทั้งการใช้งานโฟดูทั้งตำหนิต่างๆนะครับนะฮะแล้วโทรมาคุยกับผมได้นะครับผมนะฮะเอาไป 169,000 นะฮะราคานี้ ราคาเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Vigo Smart Cab ปี 2553 หรือว่าปี 2010 นั่นเองคันนี้เป็น 2.5 VN Turbo นะครับแรงม้าเขาอยู่ที่ 144 แรงม้านะครับผมนะฮะคันนี้ก็ สวยๆพร้อมใช้งานภายในชงซักฟอกเรียบร้อยนะครับผมนะฮะสีสันก็ตีไป 80-90% นะครับผมนะฮะ นี่นะครับคันนี้สำหรับคันนี้นะฮะ รอเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ตัวยางตัวนี้เดี๋ยวผมหายางตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับผมนะฮะ แล้วก็นะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับลูกค้า เมื่อวานลงไปนะครับปรับลดราคาอยู่ที่ 119,000 ราคาสุดท้ายแล้ว ไม่เหลือกำไรนะครับผมคันนี้ไม่เหลือกำไรแน่นอนราคานี้เพราะว่าปกติเคยตั้งอยู่ที่ 139,000 ตอนนี้คือ 119,000 ใครรับได้มาได้เลยนะครับแต่ก็ มีเจ้าหนึ่งโทรมาเมื่อเช้านะครับผมนะฮะ จริงๆแกโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ผมไม่รับนัดข้ามวันนะฮะก็รับนัดเฉพาะวันนะฮะก็เลยโทรมาเมื่อเช้านะครับกำลังเดินทางมานะฮะก็รอให้เจ้านี้ดูก่อนนะครับว่า ตกลงยังไงนะครับว่าจบไม่จบนะฮะแล้วค่อยจะนัดสายต่อไปผมจะไม่รับนัดสายซ้อนนะครับนะฮะต้องขออภัยด้วยก่อนเดินทางรบกวนโทรสอบถามผมก่อนและเช็คนัดก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเดินทางนะครับอันนี้กำลังเดินทางมาดูนะครับผม 119,000 บาทนะครับ แล้วก็คันที่เข้าใหม่อีก1คันคันนี้เป็นรถผู้หญิงนะครับผมนะฮะมือเดียวป้ายแดงผู้หญิงใช้คันนี้เป็น Honda City นะครับผมนะฮะปี 2552 นะฮะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเกียร์แมนนวลนะสีสันเดิมทั้งคันนะครับผมนะฮะสีสันเดิมทั้งคันรอนะครับก็คือรอช่างมาติดฟิล์มให้แล้วก็ทำความสะอาดภายในนะครับเพราะว่า เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้าที่ ทำความสะอาดยากมากนะฮะนี่ครับมาดูนะครับเป็นผ้าลายแบบนี้นะครับเปื้อนง่ายมากนะครับ ก็กำลังทำความสะอาดนะฮะแต่มันอาจจะ ไม่ได้สะอาดจนใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่นะครับเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาทำความสะอาดยากมากนะครับผมนะฮะแต่ภายในทุกอย่างสมบูรณ์พวงมาลัยไม่มีฉีกขาดไม่มีริ้วรอยนะครับสวยๆขับดีนะฮะรอช่างมาติดฟิล์มให้นะครับสำหรับคันนี้ City เล่มเอกสารพร้อมโอนหาราคาเบาๆรถใช้งานราคาเบาต้องคันนี้นะครับนะฮะนะ เกียร์ธรรมดาก็ใช้งานยาวๆประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะเป็นเครื่อง 1.5 iVTEC นะครับผมนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผมนะฮะคันนี้ก็ ราคานะครับสามารถบอกได้แล้วนะครับเพราะว่าเหลือแค่ติดฟิล์มกับทำความสะอาดล้างห้องเครื่องต่างๆนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 119,000 บาทนะฮะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับ 119,000 บาทนะฮะฟรีจัดส่ง 200 กิโลเมตรนะครับ ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับผมถ้าลูกค้าไม่เอาเปลี่ยนของเหลวไม่เอาจัดส่งนะฮะก็สามารถต่อรองราคารถได้นะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับนี่คือสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับรถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับนะฮะก็ 119,000 บาทนะฮะ รถเราก็เหลือแค่นี้นะครับผมนะฮะยังไม่มีเข้า เมื่อวานก็ไปดู1คันนะฮะก็ยังไม่จบนะฮะก็รอ เซลล์ทำสัญญากับลูกค้านะครับผมนะผ่านไม่ผ่านยังไงเราถึงจะได้รับรถนะครับ นะสนใจคันไหนก็โทรมาเบอร์ 0982744279 0982744279 นะครับสะดวกที่สุดคือการโทรนะครับ ในการตอบแชทนะฮะบางทีผม ไม่ค่อยได้เข้าไปในแชทนะฮะเพราะผมก็จะ ทั้งไปดูรถซื้อขายรถส่งรถแล้วก็ชงรถเองด้วยนะครับผมนะฮะเราเป็นเต็นท์เล็กๆนะครับผมนะฮะ เป็นเต็นท์เล็กๆไม่ใช่เต็นท์ใหญ่นะครับนะลูกน้องไม่มีเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมนะฮะ ก็ดีที่สุดคือการโทรนะครับรองลงมาก็คือการทักไลน์นะครับนะฮะสนใจคันไหนติดต่อสอบถามมานะครับที่เบอร์ 0982744279 ID Line ก็ 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองก็ให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนะฮะหรือนะครับเข้าไปใน GPS พิมพ์ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับมี location ปักอยู่ใน Google Map นะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ